สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวที่สำคัญอย่างยิ่งในแวดวงการทหารโดยเฉพาะกับกองทัพอากาศไทยที่ล่าสุดได้มีการนำเครื่องบินขับไล่ F-16AM เข้ามาประจำการเพิ่มเติมเรื่องนี้ถือเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างมากเนื่องจากในเวลาเดียวกันสหรัฐอเมริกาได้ปฏิเสธไม่ส่งมอกเครื่อง F-16 ให้กับยูเครนทำให้สายตาหลายฝ่ายจับจ้องมาที่ไทยทันทีว่าเครื่องบินที่เข้ามาใหม่นี้มีความสามารถและคุณสมบัติอย่างไร และจะมีผลต่อสมดุลกำลังทางอากาศในภูมิภาคอย่างไรบ้างเครื่องบินขับไล่ F-16AM จัดอยู่ในตระกูล Fighting Falcon ที่ถูกยกระดับปรับปรุงจากกลุ่นเก่าของ F-16A ผ่านโครงการ m i d l i f e อัปเดตหรือ MRAU ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้ทันสมัยยิ่งขึ้นตัวเครื่องยังคงมีโครงสร้างที่แข็งแรงคล่องตัวและมีความน่าเชื่อถือสูงซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายประเทศทั่วโลกยังคงใช้งานอย่างกว้างขวางแม้ว่าจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนที่บ้างแล้วก็ตาม ในแง่สมรรถนะ F16AM ใช้เครื่องยนต์ปรายแอนวิตนี F100 หรือ General Electric F110 ที่ให้แรงขับสูงทำความเร็วได้มากกว่า2มักและสามารถบินขึ้นสู่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็วความคล่องตัวในอากาศถือเป็นจุดเด่นเพราะมีระบบ F l ล BY Wire ที่ช่วยให้นักบินควบคุมได้อย่างแม่นยำตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวได้รวดเร็วในสถานการณ์ต่อสู้อากาศยานระบบเรดาร์ของ F16AM ได้รับการอัปเกรดจากกลุ่นดั้งเดิมโดยเปลี่ยนมาใช้เร,รดาร์แอน APG 6 6ที่ผ่านการปรับปรุงใหม่ทำให้ตรวจจับเป้าหมายได้ระยะไกลขึ้นทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินเพิ่มขีดความสามารถในการทำภารกิจหลากหลายทั้งการสกัดกั้นการโจมตีทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินรวมถึงการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดเรื่องระบบอาวุธก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจ F 1 6 AM สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่จรดอากาศสู่อากาศระยะสั้นเ M ็มลบเก้าไซเรวินเดอร์จรดอากาศสู่อากาศระยะกลาง AIM-120 a, IM 120 a, a, a m RAAM ไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถีโจมตีภาคพื้นดินและระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำสูงความยืดยหยุ่นี้ทำให้เครื่องสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์รบที่แตกต่างกันได้อย่างมีประสิทธิภาพห้องนักบินของ F16AM ก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นกันโดยติดตั้งจอแสดงผลแบบมันติฟังชันดิสเพลย์ระบบเฮดอัพดิสเพลย์และระบบควบคุมการบินที่ทันสมัยขึ้น การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆออกแบบให้ใช้งานสะดวกลดภาระงานของนักบินและช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่กดดันสิ่งที่หลายคนอาจสงสัยคือทำไมการเข้าประจำการของ F-16AM ในกองทัพอากาศไทยจึงถูกพูดถึงมากในช่วงนี้คำตอบก็คือในบริบทโลกที่ความขัดแย้งยังไม่สงบโดยเฉพาะในยุโรปตะวันออกยูเครนพยายามขอเครื่องบิน F-16 จากชาติตะวันตกเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ แต่สหรัฐอเมริกากลับปฏิเสธในหลายกรณีอย่างไรก็ตามไทยกลับสามารถจัดหามาประจำการได้จึงทําให้ข่าวนี้กลายเป็นที่สนใจอย่างกว้างขวางสาหรับประเทศไทย F16AM จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับฝูงบินที่มีอยู่เดิมซึ่งบางส่วนใช้งานมายาวนานแล้วการมีรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงเข้ามาเสริมจะทำให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าและสนับสนุนปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นสัญญาณแสดงถึงความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงที่ยังแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับพันธมิตรตะวันตกมิติด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็น่าสนใจเช่นกันการที่ไทยมี f 16 a m เพิ่มเข้ามาในฝูงบินย่อมทําให้ประเทศมีขีดความสามารถในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น เมื่อพิจารณาว่าหลายประเทศในภูมิภาคกเร่งเสริมกำลังทางอากาศด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Su-30, J-39 g r i p e นหรือแม้แต่ F-35 ในบางประเทศการรักษาสมดุลจึงเป็นสิ่งที่กองทัพต้องให้ความสำคัญนอกจากการรบแบบดั้งเดิมแล้ว F-16AM ยังสามารถเข้าร่วมภารกิจร่วมกับพันธมิตรในลักษณะขององค์การฝึกร่วมผสม ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพอากาศไทยมีประสบการณ์มาโดยตลอดการมีเครื่องบินที่ได้รับการปรับปรุงจะช่วยยกระดับความสามารถในการทำงานร่วมกับกองทัพต่างประเทศได้ดียิ่งขึ้นแม้ว่า F-16AM จะไม่ใช่เครื่องบินที่ใหม่ที่สุดในตระกูล F-16 แต่ด้วยการปรับปรุงระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และการป้องกันตัวทำให้ยังคงเป็นกำลังรบที่มีประสิทธิภาพสามารถยืนระยะได้อีกหลายปีและเป็นเครื่องที่เหมาะสมกับวบประมาณและความต้องการของไทยในเวลานี้ ในแง่การบำรุงรักษา F-16AM ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนในการปฏิบัติการที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่กว่าความพร้อมใช้งานสูงและมีเครือข่ายอะไหล่ที่ทั่วถึงในหลายประเทศช่วยลดภาร,ระในการดูแลรักษาและทําให้กองทัพสามารถรักษาความพร้อมรบได้อย่างต่อเนื่องสําหรับประชาชนทั่วไปการได้เห็นเครื่องบิน F-16AM ประจําการในไทยอาจไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความมั่นคงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการบินและความสามารถของประเทศในการดูแลปกป้องอธิปไตยทางอากาศด้วยตนเองเป็นภาพลักษณ์ที่สร้างความภาคภูมิใจและความมั่นใจในความมั่นคงของชาติทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ F-16AM ที่เข้ามาเสริมกำลังให้กับกองทัพอากาศไทยในเวลาที่นานาชาติกำลังจับตามองเครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจากทางการทหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการรักษาสมดุลในภูมิภาค ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารด้านการทหารเทคโนโลยีและความเคลื่อนไหวสำคัญจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่จากช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ